ต่อไปข้อสามสิบครับ เมื่อกล่าวถึงบรรยากาศห่อหุ้มโลกของเราข้อความใดกล่าว ถูก นะครับอ่า ข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องกขคโอเค ข้อที่ถูกนะครับมาดูกันทีละข้อเลยนะครับ ถ้าความดันบรรยากาศสูงขึ้นความหนาแน่นของอากาศจะลดลง ไม่ถูกนะครับถ้าความดันสูงขึ้นความหนาแน่นจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ อุณหภูมิของอากาศเป็นปฏิภาคผกผันกับความสูง จากระดับน้ำทะเล โอเคถูกนะครับข้อนี้ อ่าหมายความว่า อุณหภูมิของอากาศนั้นเป็นปฏิภาคผกผันกับความสูงจากระดับน้ำทะเลก็หมายความว่ายิ่งความสูงจากระดับน้ำทะเลนั้นนะครับมากนะครับแต่อุณหภูมิมันจะแปรผกผันคืออุณหภูมิจะยิ่งต่ำนั่นเองมันไปคนละทิศคนละทางกันนะครับ ข้อคอควายลมหรือพายุจะพัดจากบริเวณที่มีอากาศที่มีความหนาแน่นสูงไปยังบริเวณที่มีความหนาแน่นต่ำถูกต้องเลยนะครับลมจะพัดจากบริเวณที่มีความหนาแน่นสูงไปยังบริเวณที่มีความหนาแน่นของอากาศที่ต่ำกว่านะครับ ข้อขอไข่กับคอควายถูกคือตอบข้อ สามนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสามสิบเอ็ด อุณหภูมิของโลกในปัจจุบันนี้สูงขึ้นเนื่องจากสาเหตุใดมากที่สุด ภูเขาไฟระเบิดชั้นโอโซนเบาบางลง มีการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงมากสุดน้ำแข็งที่ขั้วโลกมีปริมาณ ลดลงนะครับปัจจุบันนี้สาเหตุหลักที่ทำให้อุณหภูมิของโลกเราสูงขึ้นก็คือ ข้อที่ สามเนี่ยนะครับมีการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ เรือนกระจกปรากฏการณ์เรือนกระจกทำให้โลกเป็นไงครับ ร้อนนั่นเองนะครับอ่า ต่อไปนะครับข้อที่สามสิบสองวัฏจักรหินครับ จากภาพกระบวนการใดทำให้เกิดหินตะกอนเปลี่ยนเป็นหินแปรได้ เราไปหาหินตะกอนก่อนอยู่ตรงนี้ หินแปรอยู่ตรงนี้ นะครับ ทำให้หินตะกอนไปเป็นหินแปร ปาปา หินตะกอนอยู่ตรงนี้โอเคนี่ไงครับ เจอแล้วความร้อนและความดัน ความร้อนและความดันก็คือข้อสี่นั่นเองนะครับโอเคไม่ยากเท่าไหร่ ต่อไปข้อสามสิบสาม สถานการณ์ใดที่แสดงว่าอากาศมีความดัน นะครับ อ่าข้อที่หนึ่งหายใจไม่ออกเมื่ออยู่บนที่สูง ไม่ถูกนะครับส่วนมากจะเป็นเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่สูงอากาศจะเบาบางนะครับ การ ดูดของเหลวโดยใช้หลอดกาแฟ โอเคข้อสองถูกนะครับเพราะว่าเวลาลองคิดสภาพนะเวลาเราดูดนะครับ ดูด ไอ ดูดกาแฟเนี่ยขึ้นมานะครับอ่าเวลาเราดูดกาแฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเวลาเราดูดใช่ไหมตัว ภายในปากของเราเนี่ยนะครับความดันตรงเนี้ยมันจะเป็นไงครับ ลดลงนะครับพอความดันลดลงเกิดอะไรขึ้นกับ อ่าไอความดันด้านนอกที่มันมีมากกว่ามันก็ดัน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 ทำให้เกิดอะไรครับทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปในหลอดนั่นเองนะครับ นั้นอันนี้จะตอบข้อสองนะ อ่าแสดงว่ามีอากาศมีความดันที่คอยดัน ไอให้น้ำกาแฟนะเข้าไปนั่นเอง นะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบสี่ ถ้าขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์เวลากลางวันของดวงจันทร์จะนานประมาณกี่วันบนโลก นะครับ ข้อสามสิบสี่นี้จะตอบ ข้อ สองนะครับประมาณ สิบห้าวัน นะครับประมาณสิบห้าวันนะเพราะว่า ดวงจันทร์เนี่ยจะหันด้านเดียวเนี่ยเข้าหาโลกตลอดเวลาเลยนะครับก็คือไอในวันข้างขึ้นเนี่ยนะครับเราจะมองเห็นดวงจันทร์แต่ในวันข้างแรมที่ดวงจันทร์มืดเขาก็จะหันอีกด้านนึงก็คือใช้เวลาประมาณสิบห้าวันนะครับ ต่อไปข้อสามสิบห้า ภาพจำลองการโคจรโลกรอบดวงอาทิตย์ผ่านกลุ่มดาวจากราศีต่างๆจากภาพ ในตอนหัวค่ำคืนที่มีท้องฟ้าโปร่ง ผู้สังเกตบนโลกจะมองเห็นกลุ่มดาวใดปรากฏขึ้นเป็นกลุ่มแรก โลกอยู่ตรงนี้เนาะ ดวงอาทิตย์ส่องแสงไปแบบนี้นะครับดังนั้นโซนที่เราจะเห็นก็คือโซนนะครับ โซนที่เราจะเห็นก็คือ โซนฝั่งด้านนี้ใช่ไหมครับ อ่าฝั่งด้านนี้ก็คือ ถ้าเราลากเส้นก็คือฝั่งที่มืดก็คือฝั่งตรงนี้ ใช่ไหมครับทีนี้โลกมันจะโคจรไปด้านนี้คือทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมดังนั้นกลุ่มดาวดวงแรกที่เราจะเห็นก็คือไอ้เจ้านี่เลยครับ คนแบกหม้อน้ำจะขึ้นเป็นกลุ่มดาวที่ หนึ่งเพราะว่าโลกมันก็จะหมุนมาตรงเนี้ยนะครับพอมันเริ่มมืดปุ๊บไอ้คนแบกหม้อน้ำก็จะขึ้นเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี้จะตอบข้อที่สี่นะครับ อ่าข้อที่สามสิบหกนะครับ บอกว่า สถานีอวกาศนานาชาติจัดเป็นดาวเทียมหรือยานอวกาศเพราะเหตุใด นะครับ ตัวสถานีอวกาศนานาชาตินะครับ จะจัดเป็น ดาวเทียมนะครับข้อนี้หลายคนชอบตอบผิดนะ เป็นดาวเทียมนะ เพราะอะไร เพราะโคจรรอบโลกแน่นอนครับ มีมนุษย์เพราะ ใช่ครับมนุษย์ไม่ได้ขับนะหลายคนเข้าใจว่าสถานีอวกาศนี้มนุษย์เป็นคน ขับนะครับไม่ได้ขับนะครับเขาแค่โคจรไปเฉยๆ นะครับแต่มนุษย์นั้นเข้าไปอาศัยอยู่แล้วก็ ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับเขาไม่ได้ควบคุมนะถ้าเกิดว่าควบคุมแล้ว เป็นออกไปสำรวจอวกาศอะไรแบบเนี้ยถึงจะเรียกว่ายานอวกาศนะครับแต่ถ้าเป็นสถานีอวกาศนั้นจะเป็นดาวเทียมขนาดใหญ่แค่นั้นนะครับที่มีมนุษย์ไปอยู่โอเค ต่อไปข้อสามสิบเจ็ด เด็กชายธีรเดชต้องการทดลองเรื่องการละลายของสารในตัวทำละลายต่างกัน โดยใช้ น้ำและแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายการทดลองนี้ข้อใดเป็นตัวแปรที่ถูกต้องตัวแปรต้น แน่นอนครับ ตัวทำละลายที่ต่างกันก็คือเนี่ยไงน้ำและก็แอลกอฮอล์ใช่ไหม อ่า หรือว่าชนิดของตัวทำละลายก็ได้นะ อ่าตัวแปรต้นนะครับ อ่านสองข้อนี้ผิดไปก่อนนะครับทีนี้ตัวแปรตาม ก็คือผลของการละลายนั่นเอง ก็คือข้อที่ C นะครับ ข้อนี้นะสามสิบเจ็ด นะครับ ก็คือผล ของชนิดตัวทำละลายนะครับ <coughs> ต่อไป สามสิบแปดนะครับข้อที่สามสิบแปด ในการทดลองใช้ค้อนด้ามยาวสามสิบเซนถอนตะปูห่างจากจุดหมุนห้าเซน นะครับ ด้าน ดังภาพด้านล่างจะได้ผลดังตาราง ระยะห่างจากมือถึงค้อนศูนย์ ห้าสิบ แรงที่ใช้ถอนตะปูสิบ ยี่สิบ สามสิบ โอเค ค้อนถึงด้าม สามสิบเซนปลายด้ามอ๋อ อ๋อหมายความว่า ถ้าถ้าจับ ถึงถ้าจับอยู่ตรงนี้เนี่ยคือศูนย์นะครับถ้าจับบริเวณนี้คือห้าถ้าจับบริเวณนี้คือสิบคือมันห่างจากปลายด้ามอะนะครับหมายความว่าคือเวลาเราจับปลายด้ามนะครับสังเกตแรงที่ใช้จะน้อยนะแต่ถ้าเราเริ่มจับเข้ามาใกล้ตัวตะปูเรื่อยเนี่ยนะครับแรงที่ออกจะมากขึ้นนะครับ ข้อนี้บอกว่าจากตารางตัวแปรต้นในการทดลองนี้คืออะไร นะครับก็คือระยะที่เราจับนั่นแหละนะครับ ก็คือตำแหน่งของมือที่จับด้ามค้อนคือข้อสามนะครับ ตรงนี้ ข้อสามสิบเก้านะครับ สายพันธุ์ของหอยที่พบในป่าชายเลนมีความหนาแน่นของต้นไม้ต่างกันความหนา จำนวนของต้นไม้ต่อไร่สายพันธุ์ของหอยที่พบ อ๋อโอเคนี่คือความหนาแน่นนี่คือสายพันธุ์เนาะเขาบอกว่าจากตารางป่าที่มีความหนาแน่นต้นไม้ลดลงจะส่งผลกระทบต่อหอยสายพันธุ์ใดเป็นอันดับแรก A เนี่ยโอ้ดีอยู่ได้ทั้งสามป่าเลยนะ C อยู่ได้สอง D อยู่ได้ สองแต่ B ครับอยู่ได้แค่ ความหนาแน่นจะต้องมากเท่านั้นดังนั้นตอบข้อ สองนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่สิบนะครับบอกว่าวิทยาทดลองปลูกข้าวโพดบันทึกความสูงในหกสัปดาห์ได้ผลดังตารางนะครับว่า สัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะ ความสูงห้า แปด สิบสอง สิบแปด ยี่สิบหก สามสิบห้านะครับ กราฟใดข้อใดแสดงการเจริญเติบโตของข้าวโพดได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับเราก็มาดูเลยตรงนี้นะครับ จากห้าไปแปดนี้ห่างกันอยู่สามเนาะ แปด สิบสองห่างกันอยู่สี่ สิบสอง สิบแปดห่างกันอยู่หก สิบแปด ยี่สิบหกห่างกันอยู่แปด ยี่สิบหก สามสิบห้าห่างกันอยู่เก้าเห็นว่ามันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะดังนั้นข้อสองกับข้อสี่เนี่ยผิดแน่นอนเพราะความสูงใช่ไหมความสูงมันลดลงเรื่อยๆนะครับเลยผิด ทีนี้ อันไหนที่เพิ่มด้วยอัตราที่สม่ำเสมอ อ่าดังนั้นอันเนี้ยข้อหนึ่งนะครับน่าจะถูกกว่า นะครับเพราะว่ากราฟมันชันขึ้นนะครับเร็วกว่านะครับด้วยอัตราที่สม่ำเสมอ มากกว่าตัวที่สามนะครับนั้นนี้ข้อสี่สิบเฉลยข้อที่ หนึ่งนะครับโอเคครับคุณครูก็หวังว่าข้อสอบชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับให้ได้ศึกษาเพื่อที่จะได้ไปอยู่ในห้องเรียนที่ดีๆมีสังคมที่ดีๆนั่นเองนะครับสวัสดีครับผม